นะเป็นรุ่นที่เสกปีหนึ่งหก
อืม
ในเลิกเสาห้า เหรียญสองหน้าพ่อเงินพ่อแช่ม
อืม
บล็อกที่เล่นก็คือบล็อกแรกที่มีเลขหนึ่งไทยตรงหน้าอก พ่อแช่ม อ่า จะมีแบบมีเลขหนึ่งไทยตรงนี้กับไม่มี
อืม
มีเลขหนึ่งไทยนี่คือบล็อกที่ปั๊มครั้งแรก
บอกแรก
เป็นเหรียญที่ผมแขวนใช้ตั้งแต่เด็กๆครับ
อืม
แล้วไปเล่นเนี่ยโอนตอนที่อ่างเก็บน้ำอะ
อืม
แล้วดำน้ำแล้วหาย
อืม
โหตอนนั้นเสียดายมากแล้วอ่างเก็บน้ำมันลึกอะ
อืม อืม
เนี่ย หล่นหายไปในอ่างเก็บน้ำจำได้เลย
แล้วโดดไม่ดำลงไปอ่ะ
ผมลึกลึกเป็นสิบเมตรอ่างเก็บน้ำอ่ะ
มีเลขหนึ่งแพงเลยครับอ่า
อ่า
จะเจอน้อย
อันเนี้ยเป็นเหรียญประสบการณ์เลย เป็นเหรียญพ่อเงินสองหน้ากับพ่อแช่ม คือ พ่อแช่มเนี่ยสร้างเหรียญตอนปีหนึ่งหกนี้พ่อเงินก็ยังไม่ได้มรณภาพนะ
อืม
เออพ่อเงินก็ยังมียังยังไม่มรณภาพ
สองหอ
ก็เป็นเหรียญที่พ่อเงินพ่อแช่มเสก
อืม
คู่กัน
มันภาพปีสองสามใช่ปะ
อืม พอแทมกับพอเงินเสกพี่ปริญญา
อ่า ถ้าอย่างปู่ยิ้มปู่เหรียญเนี่ย สองหน้าจริงแต่ปู่ยิ้มมรณภาพไปแล้ว
อืม
อ่าแต่อย่างเงี้ย พ่อเงินยังไม่มรณภาพพ่อเงินมรณภาพปีสองพันห้าร้อยยี่สิบ
โอ้โห
เหรียญเนี้ยจึงเป็นเหรียญที่ เหมือนกับได้พลังคูณสอง
อืม
อ่าเหรียญเนี้ยจึงเป็นเหรียญประสบการณ์เยอะและเป็นเหรียญ ที่คนนครหอมใช้ คนนครถมใช้ เราจึงมักไม่ค่อยเห็นเหรียญรุ่นเนี้ย บล็อกที่มีเลขหนึ่งไทยเนี่ยออกมาตามสนามพระเท่าไหร่ ก็จะเจอแต่บล็อกที่ไม่มีเลขหนึ่งใช่ป่ะบล็อกเสริมอ่ะ
อืม อืม
อ่าถ้าบล็อกที่มีเลขหนึ่งเนี่ยคือบล็อกที่ เขาเห็นพิธีเขารู้เหมือนได้ใช้ครูทั้งพ่อเงินพ่อแช่ม เนี่ยอยากบอกให้รู้อยากจะบอกเอาไว้อยากเปิดหัวใจแม้ว่าเธอไม่อยู่รับฟังอ้าวอันนั้นมันเพลง เนี่ยครับ เพราะเกิดวัดทับหลวง อ่านะครับ ซึ่งหลายคนเอามาเล่นเป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว อ่าแต่เป็นพระปิดตา หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวไม่ได้ เพราะว่า อายุอานามความเก่าเนี่ย ไม่ได้ อ่าอายุอานามความเก่าเนี่ยไม่ได้ แล้วเป็นเพราะเกิด ไม่ดีเหรอครับโอ้โหผมอยากจะบอกให้ เพราะเกิดวัดทับหลวงเนี่ยเหรียญรุ่นแรกท่านนะหลายหมื่นนะ ไม่ค่อยเจอแล้วเหรียญรุ่นแรกเพราะเกิดเนี่ย สวยๆเนี่ย ห้าหมื่นผมรับเช่า นะครับวัดทับหลวง เวลาคุณไปเส้นจะขึ้นกำแพงแสนน่ะนะจะอยู่ฝั่งซ้ายมือวัดใหญ่ๆเห็นไหม เป็นวัดที่มีอาถรรพ์ครับ นะเขาบอกว่า วัดในอาถรรพ์ใครเป็นเจ้าอาวาสเนี่ยถ้าไม่ดีจริงไม่เก่งจริงเนี่ยอยู่ไม่ได้ นะครับ พอเกิดวัดทับหลวงเนี่ย ก็ได้มีการ นะฮะ สร้างพระเป็นเหรียญ ปั๊ม อ่าแล้วก็เหรียญหล่อ นะฮะสร้างพระเป็นเหรียญปั๊มแล้วก็เหรียญหล่อ
พี่โอคุณว่าผมเคยผ่านมือแค่คนเดียวครับหายากมากครับ
ครับ นี่ เหรียญหล่อท่านนี่ นะฮะพ่อเดิม
ขี่ม้ามาเตะกันนะ
นะมาร่วมปลุกเสกด้วย นี่พี่โอคุณมางานเมืองกาญไหม เนื้อก็ นะคล้ายเขาลอยเขาจม
อืมใช่
อ่าชินราชอินโดจีน นะครับเขาลอยเขาจมชินราชอินโดจีนประมาณนั้น แอดมินช่วงนี้ยังสั่งกาแฟได้ไหมลูก กาแฟอะไรอร่อยอร่อยยังสั่งได้ไหม ไม่ได้ก็มีเหลือๆค้างในตู้เย็นบ้างไหม ปิดตาเมฆสิทธิ์วัดถ้ำขุนแผน เดี๋ยวพี่วรายุประจงต้อง พิมพ์เข้าไปใน
พี่บอก
inbox
ผมติดภารกิจครับพี่ชายคิดถึงครับพี่อยากไปมาก
โอ้โห คิดถึงเช่นกันคิดถึงมากๆนะฮะ ถ้ามาเจอกันผมชอบเช่าพระ ของพี่โอคุณ
พระคุณก็ดีนะ
พระเก่าเยอะดิ
อืม เพราะเกิดสร้างประมาณปีสองสี่เก้าห้าถึงสองพันห้าร้อย
ก่อนนั้นครับ นี่ก่อนนั้น นะ คาดว่าอยู่ในช่วงปีเก้าสิบ นี่บวกลบ อ่า
เหรียญหล่อที่เหมือนพระผงโสภาจารย์เจริญวัดเทพศิรินทร์เลยครับ
อ่าเนี่ย พระพุทธโฆษาจารย์เจริญนะวัดเทพศิรินทร์อ่าพิมพ์ส่งน้ำใช่ไหม นี่ เนี่ยสิ่งที่เห็นก็คือว่าคนที่ จะได้รู้เกี่ยวกับพระเหล่านี้พระเหล่านี้เป็นพระมูลค่าทางเศรษฐกิจครับ เป็นพระที่เศรษฐีท้องถิ่นเขา นะ เช่าสะสม เช่าใช้พุทธคุณ ของแบบนี้ไปเจอที่ใดนำกลับเข้ามา สู่วงการพระ นะบรรดาเซียนที่จะหาไปให้นักสะสมเนี่ย ก็เป็นความต้องการของวงการ แต่ไม่ค่อยมีให้เห็นแล้วเพราะว่าเขาเก็บกันไปจนหมดแต่เมื่อไหร่ที่มีมา ก็ถือว่าเป็นโชคดีของคนที่เจอจะแขวน ก็ได้พุทธคุณ จะโชว์ นะก็คนเห็นพระในคอเราก็ นะให้เครดิตเราจะขาย นี่ก็มีมูลค่าสูง หน้าที่ของผมคือทำให้แฟนเพจสันขวานรู้จักพระเครื่อง นะพระแต่ละองค์ที่อยู่หน้าจอเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปใน อ่า Google นะครับ แล้วก็จะเห็นข้อมูล ถ้าพระที่ไม่ดังไม่เล่นเนี่ยข้อมูลก็จะน้อย ถ้าพระที่ดังที่เล่นเนี่ยเขาก็จะลงประวัติข้อมูลเยอะยืดยาว นะฮะ นี่ ซึ่งพระเครื่องของท่านนั้นดีมาก ต้องบอกเลย พระเครื่องพอเกิดทับหลวงเนี่ยเหรียญรุ่นแรกนี่นะ เหรียญทุกรุ่นเล่นหมด รุ่นแรกก็จะเป็นเสมาเล็กรุ่นสองก็จะเป็นเสมาใหญ่สไตล์เดียวกับปู่อินวัดสะสี่มุมสไตล์เดียวกับหลวงพ่อสิงโตวัดลาดย่าใส คนคุยกับผมน้อย ก็แสดงว่าตอนนี้คนที่รู้จัก พระเหล่านี้ น้อยเขาจึงเรียกกันว่าพระเครื่องเนี่ยใครมีความรู้มากกว่า นะหาพระได้เยอะกว่าหากินได้เยอะกว่า
แล้วพระอย่างนี้มีตัวหนังสือเขียนด้วยนะคนจะไม่รู้ที่กันด้วย
นี่ วันนี้ได้มา ห้าองค์ ทับหลวงสวยมากอ่านี่ถ้าเซียนเขาจะเข้ามาคุยกัน ถามว่าพระปิดตาหลวงท่านของท่านใช้ดียังไง นะครับ ก็เอาว่าสมัยที่คนไม่รู้เอาไปขายกันเป็นปู่ยิ้มอ่ะ
เมตตาเนี่ย
แขวนก็แขวนก็ นะฮะแขวนก็ดีอ่ะ อ่าตอนที่เอาไปเล่นเป็นปิดตาปู่ยิ้มอ่ะ แขวนกันก็รู้สึกดีอ่ะ ไม่งั้นก็คงเสียชื่อปู่ยิ้มไปแล้ว
โอ้โหเป็นพระผงมหาเสน่ห์นะปิดตา
เป็นมหาเสน่ห์ ปิดตาหลวงพ่อเกิดว่าทับหลวงเป็นมหาเสน่ห์เป็นมหานิยม
สุดยอดเมตตามหาเสน่ห์
ก็ผงน้ำมันนะโอ อืม นะ อ้าว แล้วก็ พี่อริยะ วันนี้ ได้พระมา กล่องหนึ่ง
มีโม่ส้มกับโม่มะพร้าว อเมริกาโน่ส้มกับอเมริกาโน่มะพร้าว เอาอันไหนคะ
เอาแบบธรรมดาได้ไหม
ไม่มี
อ้าวโอเครู้เรื่อง
เอาอันไหน มะพร้าว
เอาพามาเผามาเผา
ลองส้มลองชิมดู
อ่ะ นะครับ ได้พระมากล่องหนึ่ง นี่อีกสองวันนี้ใครที่อยากจะเจอพี่ทวีก็มาร่วมงานประกวดได้พี่อริยะมาไหมฮะท่านผอ. เสาร์อาทิตย์ท่านผอ.น่าจะนะ เป็นวันหยุด
อยากได้วัดถ้ำอีกครับ <laughs> พี่ชายน้อยลุ่มน้ำดำ
พี่เอาไปใช้ด้านไหนผมบอกเลยนะตอนนี้นะเหรียญดวงเนี่ยทำอะไรไม่ต้องกลัวใคร
อืม
ไม่ตกต่ำไม่เจอทางตันไม่เจ๊งไม่ล้มละลายแน่
อืม
ใครที่นะ มีเหรียญดวงแขวนเนี่ยชีวิตคุณทำอะไรเนี่ยชีวิตคุณจะไม่ล้มละลายไม่ตกต่ำ ถ้าเป็นหนี้เป็นสินเยอะๆเอาเหรียญสุกิติมาไปใช้
อืม
ใครที่อยากหลุดหนี้หลุดสิน รวดเร็วฉับพลันเร็ววันเหรียญสุกิติมา นี่เขาใช้กันมาจนไม่มีให้ใช้แล้วอะครับ
ทุก
ถ้าใครที่เป็นนักแสดง อ่าเนี่ย ทำงานเกี่ยวกับอยากได้ความเป็นเมตตามหาเสน่ห์ popular เงี้ย
อืม
ไปใช้เหรียญเงาะ
อืม
ใครที่แบบเปิดห้างร้าน นี่ไม่ต้องอยากอยากให้ยอดขายเพิ่มขึ้นทุกวันนั่งดูตัวเลขนะแขวนมหาละรวย
อืม
อ่าใครที่ชอบเสี่ยงโชค อ่าใครที่ชอบเดินทางไปไหนแล้วอยากจะมีโชคดีมีชัย ก็ตอนนี้มีเหรียญโชคดีให้ใช้กัน
วัดถ้ำมาหมดทุกครั้งราคาไม่ พูดไปถึงสองพันพี่ชายน้อย
ครับ
เหรียญสามดวงก็ยอดนิยมตลอดกาลครับอ่า อยากได้โชคดีครับอาจารย์
เหรียญโชคดีเนี่ยเก็บไว้หลังงานได้ไหม
อืม
อ่าเก็บไว้หลังงานได้ไหม
ชุดเหมาทีเด็ดแน่ๆวันนี้
เก็บไว้หลังงานได้ไหม นี่
ลังงานได้ไหมครับพี่ๆ
นะ นะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้คนอยากได้เหรียญโชคดีคนมีก็ยังไม่อยากแบ่ง เพราะว่าหลังงานนี้น่าจะ พอมีเนื้อนวะออกมา ก็จะครบ นะ
แต่คนยังไม่รู้นะว่านวะต่อโค้ดตรงไหนอ่ะคนไม่รู้ผมไม่เห็น
อ่าคนคนยังไม่รู้ว่านวะตอกโคตรตรงไหนไอ้เจ้าโอตอกเองนี่ตอกเสร็จยัง
เพราะเพราะเงินกับอันนี้เขาเขาเต็มสองฝั่ง
เจ้าโอเพิ่งจะตอกเสร็จเมื่อตอนก่อนเข้าไลฟ์เนี่ย
เหลือถุงเหลือถุง
นะครับ
ผมเลยไม่ได้ไปพบคุณพี่ทวีเลยครับอยากไปร่วมงานประกวดกาญจนบุรีมากๆพี่โอคุณ
แล้ว
เดี๋ยวคุณอ่า
ว่า ให้ผมว่าว่ามาโชว์เหรียญเลยสวย
นี่
เสาร์นี้ขอคิวกับท่านประธานได้เลยไหมครับพี่รันจี๊ด
ผมอยู่ที่ในงานอยู่แล้วครับ
ผมขอเป็นเหรียญที่อาจารย์สร้างเหรียญไหนก็ได้หมดเลยครับพี่วรเดช
ไม่ได้ต้องเอาที่ไปใช้พุทธคุณตรงกับชีวิตเพื่อนๆ
พี่เสาวนีหวังส่งดาวหนึ่งร้อยดวงจ้า
ขอบคุณพี่สาวนีหวังที่เข้ามาและส่งดาวให้หนึ่งร้อยดวงครับ วันนี้ พระ กล่องนี้ คุณเชื่อไหมผมซื้อพระบ้านเฮียเนี่ยคือผมซื้อนี่หมดมาถ้าทำไปทำมานี้ผมว่าต้องมี ต้องมีหลายสิบล้านอะ
อืม
นะก็ไม่หมดสักที เฮียบอกว่าโชคดีนะซื้อพระเก็บไว้
อืม
อ่า เนี่ยเอาว่าผมซื้อพระบ้านเฮียเนี่ยต้องมีไม่ต่ำกว่าสามสิบล้านอะ
กล้องนี้เท่าไหร่ครับพี่อ่า
แล้วแล้วนวะสวยมากเลยนะผมบอกให้
พี่คณาทิพย์ทรงดาวหนึ่งร้อยดวงจ้า
ดูดูผิวเลย
นะในระยะเวลาสามปี
เทพีเหรียญทองคำมาแล้วครับพี่เสาวนี อ่า พี่คณาทิพย์ทรงดาวหนึ่งร้อยดวงขอบคุณมากครับพี่ชาย
นี่ใช่ไหมเหรียญเนี้ยนะวะ
ครับสวยนะดูสีเป็นไงล่ะ
โอ้โห โอ้จ้าบว่ะ อือ
หาคนไม่เจอ
เจอ อ่ะ เหรียญเนื้อนวะ ไปรอส่งพระในงานประกวด รางวัลที่หนึ่งก็จะเป็นเนื้อนวะเหรียญโชคดีวัดถ้ำขุนแผนครับ เหรียญนี้เจ้าโอเขาอยากโชว์โอเก็บแล้วก็จัดส่งไปให้เขาในงานลูก
สวยมากครับนวะอยากได้เลย ต้องไปส่งพระนะพี่ถึงจะได้โอ้โห สี่ลุงเลยพี่ ผมได้เหรียญโชคดีแล้วครับวันนี้สวยมากผมรับแล้วพรุ่งนี้
เนี่ย
จะเริ่มโชคดีแล้วพี่ใกล้ธนดล รอดูชุดเหมาเลยครับได้ความรู้เพิ่มเติมขอบคุณมากครับพี่
วันนี้ก็ หรือมาวันนี้ พระที่ผมเก็บอ่ะ นะ เพราะเงิน
อืม
เพราะเงินเนี่ย นะ มากี่เหรียญผมเก็บหมด เพราะราคามเก็บได้ได้สบายอ่ะ
อืม โห
อ่า นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเหรียญจิกโกเล็ก
อ๋อ
นะเหรียญสุดยอดประสบการณ์ของหลวงพ่อ
จิโก้เล็กนิยมด้วยองค์นี้
อ่านิยมก็คืออาสนะเนี่ย
ลอง
จะลอยขึ้นมาเนี่ยจะเหลือช่องว่างตรงนี้
โอ้โห
นี่ ไม่ใช่เฉพาะวันนี้นะเมื่อวานก็ได้มา เป็นเหรียญที่แขวนแล้วคุณสบายใจได้เลยว่า ลูกศิษย์พ่อเงินชื่อพ่อเงินนายหอมเนี่ย ถ้าเป็นความอมตะก็สรพงษ์ชาตรีอ่ะ
ดีมากครับเหรียญรุ่นนี้ประสบการณ์เยอะจิโกเล็กเหนียวสุดๆอ่า
ใช้วัดถ้ำขุนแผนแล้วดีมากเอาเดี๋ยวรอไปพิสูจน์กันหลังงานประกวด ไปวัดถ้ำขุนแผนกันเพราะวัดถ้ำขุนแผนในตรงข้ามกับราชภัฏเลย
อืม
นะเดินข้ามถนนก็วัดถ้ำขุนแผนเลย
องค์ใบโพเป็นทองคำเหรอครับอาจารย์
ทองคำครับสมเด็จโต
โอ้โหมีเหรียญทองคำด้วยพี่
นี่เหรียญพ่อเงิน
โอ้โห แบ่งครับอาจารย์พ้องเงิน เนื้อนวะสวยจริงครับครับพี่ณภัส
ครับ และรุ่นเนี้ย นี่ นะเป็นรุ่นที่เสกปีหนึ่งหก
อืม
ในเลิกเสาห้า เหรียญสองหน้าพ่อเงินพ่อแช่ม
อืม
บล็อกที่เล่นก็คือบล็อกแรกที่มีเลขหนึ่งไทยตรงหน้าอก พ่อแช่ม อ่า จะมีแบบมีเลขหนึ่งไทยตรงนี้กับไม่มี
อืม
มีเลขหนึ่งไทยนี่คือบล็อกที่ปั๊มครั้งแรก
บอกแรก
เป็นเหรียญที่ผมแขวนใช้ตั้งแต่เด็กๆครับ
อืม
แล้วไปเล่นเนี่ยโอตอนที่อ่างเก็บน้ำอ่ะ
อืม
แล้วดำน้ำแล้วหาย
อืม
โหตอนนั้นเสียดายมากแล้วอ่างเก็บน้ำมันลึกอ่ะ
อืม อืม
เนี่ย หล่นหายไปในอ่างเก็บน้ำจำได้เลย
แล้วโดดไม่ดำลงไปอ่ะ
โหมลึกลึกเป็นสิบเมตรอ่างเก็บน้ำอ่ะ
มีเลขหนึ่งแพงเลยครับอ่า
อ่ะ
จะเจอน้อย
อันเนี้ยเป็นเหรียญประสบการณ์เลย เป็นเหรียญพ่อเงินสองหน้ากับพ่อแช่ม คือ พ่อแช่มเนี่ยสร้างเหรียญตอนปีหนึ่งหกนี้พ่อเงินก็ยังไม่ได้มรณภาพนะ
อืม
เออพ่อเงินก็ยังมียังยังไม่มรณภาพ
สองห้อง
ก็เป็นเหรียญที่พ่อเงินพ่อแช่มเสก
อืม
คู่กัน
มรณภาพปีสองสามใช่ปะ
อืม พอแทมกับพอเงินเสกพี่ปริญญา
อ่า ถ้าอย่างปู่ยิ้มปู่เหรียญเนี่ย สองหน้าจริงแต่ปู่ยิ้มมรณภาพไปแล้ว
อืม
อ่าแต่อย่างเงี้ย พ่อเงินยังไม่มรณภาพพ่อเงินมรณภาพปีสองพันห้าร้อยยี่สิบ
โอ้โห
เหรียญเนี้ยจึงเป็นเหรียญที่ เหมือนกับได้พลังคูณสอง
อื ม
อ่าเหรียญเนี้ยจึงเป็นเหรียญประสบการณ์เยอะและเป็นเหรียญ ที่คนนครหอมใช้ คนนครถมใช้ เราจึงมักไม่ค่อยเห็นเหรียญรุ่นเนี้ย บล็อกที่มีเลขหนึ่งไทยเนี่ยออกมาตามสนามพระเท่าไหร่ ก็จะเจอแต่บล็อกที่ไม่มีเลขหนึ่งใช่ป่ะบล็อกเสริมอ่ะ
อืม อืม
อ่าถ้าบล็อกที่มีเลขหนึ่งเนี่ยคือบล็อกที่ เขาเห็นพิธีเขารู้เหมือนได้ใช้ครูทั้งพ่อเงินพ่อแช่ม เขาบอกว่าพ่อเงินเนี่ยเทพเจ้าแห่งดอนยายหอมหลวงพ่อแช่มเนี่ยเทพเจ้าแห่งความเมตตา
อืม อืม
อ่าคนไปหาพ่อเงินเนี่ยพ่อเงินบอกไม่อยากให้เด็กเนี่ย เอาปลากัดมากัดกัน มันทรมานสัตว์
อืม
บอกถ้าอยากเห็นปลากัดกันเอาแกก็หยิบก้านไม้ขีดอ่ะในกล่องอะสมัยก่อนไม่มีไฟแช็กแต่ไม้ขีดไง
อ่า
โยนลงไปใน ขัน
อืม
กลายเป็นปลากัดกัดกัน
โอ้โหสุดยอด
อ่าเพราะเงินนี้ท่านสามอภินิหารเลยเยอะพระสังฆราชเนี่ย นะได้พระของหลวงพ่อไป นะ นี่ จะเอามาขัด พระผงใบลานดำๆไง
อืม
จะเอามาขัด ปรากฏว่าหาพระไม่เจอ
อืม
อ่าพอเวลาไม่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 จะเอามาขัดหาเจอ ก็เผลอเนี่ย มาที่ราชบุรีเนี่ยมาเสกก็มอบย่ามเนี่ยให้ที่ระลึกกับพระองค์อื่นไปลืมไปว่าพระเพราะเงินติดอยู่ในนั้นด้วย
อืม
ก็เกิดเสียดายปรากฏว่านางกลับไปแล้วนะถึงวัดแล้ว พระเพราะเงินเนี่ยตกลงมาใส่หัวเข่า
อืมสุดจริง
พระสังฆราชจึงนิมนต์ไปเพราะเงินไปเสกทุกวี่ตลอดพอแกบอกว่าพระกรุงเทพไม่มีแล้วหรือไง นะ ต้องนิมนต์หลวงตาแก่ๆเนี่ยไปตลอดเลย สมัยก่อนเขาจะเสกพระเนี่ยนะ ถ้าอยากจะให้คนเนี่ย มามาเอามาทำบุญเนี่ยนะ เขาประกาศเลยว่ารุ่นนี้เสกแล้วจะพ่อเงินจะแสดงอภินิหารอะไรให้ดู
โอ้โห
พ่อจงจะแสดงอภินิหารอะไรให้ดู
เออใช่
เสกเนี่ยต้องมีอภินิหารเกิดขึ้นคนจึงอยากได้รุ่นนั้น
โน้ตพ่อเงินเขาประสบการณ์จะจัดเลยที่ไหนมาที่พลุระเบิดอ่ะทำให้คนรู้จักพ่อเงินทั่วมาตอนนั้นอ่ะ
อ่า อ่า นี่
ไม่เจอมานานมากแล้วครับคงจะแพงน่าดูครับส่องพลังในเหรียญเดียว
อ่าบางคนเนี่ยอยู่วัดดอนแยกเลือกไม่ได้ว่าจะแขวนพ่อเงินหรือพ่อแช่มดี
อืม
เหรียญรุ่นนี้จึงเป็นเหรียญที่มีความนิยมเพราะว่า ได้แขวนทั้งหลวงพ่อเงินและหลวงพ่อแช่ม